สวัสดีครับ พบกับรายการ Idea I Do อะไรดีก็ต้องไปดูครับ วันนี้มาแถวถนนราชดำเนินครับ แล้วก็เลี้ยวตรงสี่แยกคอกวัวนิดเดียวมาถึงซอยดำเนินกลางใต้ครับ เข้ามาตรงนี้ครับ โครงการโรงแรมบ้านนพวงศ์ครับ หน้าตาเป็นยังไง การปรับเปลี่ยนบ้านนพวงศ์เก่าให้กลายเป็นโรงแรมกลางเมืองขนาดเล็ก ยากหรือง่ายอย่างไรไปชมกันเลยครับ ครับและตอนนี้ผมก็อยู่กับเจ้าของแล้วก็บังเอิญว่าเป็นสถาปนิกผู้ปรับปรุงบ้านหลังนี้ให้กลายเป็นโรงแรมครับคุณตัวครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
เรียกว่าควบสองตำแหน่งนะในฐานะเจ้าของบ้านด้วยงั้นถามในเรื่องของเจ้าของบ้านก่อนเพราะว่าบ้านนี้มีประวัติมายาวนานมายังไงครับเป็นบ้านของบรรพบุรุษ
ครับ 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 ใช่ครับ ครับคือบ้านนี้ก็เป็นบ้านตั้งแต่สมัยของคุณตาคุณยายอะนะครับก็คือเอ่อท่านหม่อมหลวงดิศพงษ์นพวงศ์กับ
ครับ ครับ
คุณยายคุณสาลีนพวงศ์ณอยุธยาครับ
ครับ
ก็เป็นบ้านตั้งแต่สมัยรัชกาลที่เจ็ดครับ
อืม
ก็ถือว่าเป็นช่วงเป็นเป็น colonial ตอนปลายปลายตอนปลายๆนะครับก็คือจะเป็นบ้านเป็นบ้านไม้ทรงไทยเป็นบ้านไม้สักพร้อมที่มีลายฉลุอะไรอย่างเงี้ยครับหรือบางคนอาจจะรู้จักเป็นในเชิงของบ้านขนมปังขิงอะไรอย่างนั้น
อืม ครับ อ๋อที่ตามชายคาจะมีไม้ประดับแล้วก็เป็น
ใช่ครับ ใช่ครับ
แกะเจาะเป็นลายต่างๆที่เรียกว่าขนมปังขิง gingerbread อย่างหนึ่งผมเห็นว่าในยุค
แกะลายใช่ครับอาจารย์ ครับ
colonial เนี่ยตัวที่น่าสนใจคือเรื่องสีอ่ะเขาเปลี่ยนจากการปรับของบ้านที่เป็นสีไม้แบบน้ำตาลน้ำตาลอาจจะมีสีขาวหรือสีที่เป็นพาสเทล
ครับ อืมครับ ครับ ใช่ครับ
สีนุ่มๆเข้ามาใช้ด้วยใช่ไหมครับสีเดิมของบ้านนี่พอจะทราบไหมว่าเป็นสีอะไร
ครับ เอ่อสีเดิมก็จะออกเป็นแนวสีโทนอ่อนๆอย่างนี้เหมือนกันนะครับแต่ว่าช่วงหลังๆผ่านไปผ่านมาก็บ้านก็เริ่ม
ปรับปรุง
ปรับปรุงไปสีก็อาจจะเริ่มแบบดูโทรมๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
แต่เราก็พยายามจะทำให้กลับมาให้มีชีวิตชีวาเหมือนเดิมเหมือนในอดีต
แบบเดิมครับแต่หลายคนผ่านไปผ่านมาหรือแวะมาทีหลังเนี่ยคงจะเห็นบ้านสวยงามเรียบร้อยกลายเป็นบ้านนพวงศ์แล้วแต่ก่อนหน้านั้นกว่าจะเปลี่ยนจากบ้านให้เป็นโรงแรมเนี่ยเรื่องราวมากมายเดี๋ยวไปชมช่วงต่อไปกันครับ ตอนนี้เข้ามาข้างในครับมีผู้มาสมทบก็เป็นคุณหลินเดี๋ยวจะพาดูห้องพักอีกนะครับสวัสดีครับแต่ว่ากลับมาเรื่องเดิมเมื่อกี้แนะนำคุณตัวไว้ว่ากว่าที่จะปรับบ้านเดิมซึ่งอายุแปดสิบกว่าปี
ครับอาจารย์ ครับ ครับ
นะให้กลายมาเป็นโรงแรมเนี่ยในฐานะสถาปนิกเนี่ยต้องดูแลเรื่องอะไรบ้างอะถ้าคนที่อยากจะปรับบ้านหรือว่าแต่ไม่ใช่เป็นโรงแรมหรอกซ่อมบ้านใหม่เนี่ย
อืมครับ
ต้องทำอะไรบ้าง
ก็อาจจะดูหลักๆในเรื่องของโครงสร้างที่มันเริ่มทรุดโทรมไปว่า
ครับ อืม
เอ่อยังรับน้ำหนักได้หรือเปล่าแล้วความแข็งแรงของหลังคาของเอ่อคานหรือว่าพื้นต่างๆครับก็น่าจะฝากตรงนี้ไว้
อ่า เรื่องหลักคือกระดูกโครงสร้างก่อนพอเสร็จปั๊บบ้านไม่ใช่แค่มีเสามีหลังคา
ใช่ ครับ
ผมว่าส่วนหนึ่งคือเรื่องของงานระบบเนี่ยตัวยากเพราะว่าสมัยก่อนเขาอาจจะมีแค่ไฟฟ้าประปา
ครับ ครับ
พอมันจะเป็นโรงแรมต้องมีอะไรเพิ่มเติมเราจะต้องจัดการยังไงครับ
ครับก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นเดี๋ยวนี้เราก็ติดเครื่องปรับอากาศนะครับครับก็เรื่องของเดินท่อ
อืม น้ำร้อนน้ำเย็น
น้ำร้อนน้ำเย็นใช่ครับแล้วก็
สุขภัณฑ์ก็ไม่เหมือนเดิม
ไม่เหมือนเดิมครับอาจารย์
เออโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตทำไงฮะซ่อนไว้ตรงไหนยังไงภายในบ้านซึ่งเข้ามาแล้วเนี่ยดูยังเหมือนกับเมื่อแปดสิบปีที่แล้ว
ครับ อืมก็อย่างอย่างตัวเรื่องของเครื่องปรับอากาศเรื่องท่อเราก็ในระหว่างซ่อมเราก็อาจจะต้องฝังท่อเอาไว้ในผนัง
อืม
นะครับซึ่งผนังก็เป็นโค้งเข้าอะไรอย่างนี้เราก็ฝังได้อยู่แล้วส่วนตัวห้องน้ำอย่างถ้าในยุคสมัยก่อนอาจจะทราบว่าบ้านทรงไทยแบบสไตล์ colonial อย่างเงี้ยห้องน้ำเขาจะแยกไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่กับตัวบ้านถูกไหมครับอาจารย์
ใช่ ข้างนอกอะ นี่เราต้องมาไว้สมมติว่าเป็นโรงแรมมันต้องห้องนอนปั๊บเปิดประตูเข้าไปเลยอย่างเงี้ยทำยังไงฮะโครงสร้างด้วยแล้วก็ระบบด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับอาจารย์ เอ่อ เราก็เราก็ทำพยายามจะทำห้องน้ำให้อยู่กับติดกับตัวห้องพักใช่ไหมครับเพื่อจะเป็นห้องพักของโรงแรมได้
อ่า
แต่ในในทางเอ่ออีกทางหนึ่งเวลามองภาพจากด้านนอกเข้ามาเราก็ต้องพยายามไม่ให้ ส่วนของห้องน้ำในรูปด้านของบ้านเปลี่ยนไปมากใช่ไหมครับอาจารย์เราก็ต้องคำนึงด้วย
อืม อ๋อแปลว่าพูดง่ายไหมเขาตุ๋ยดูแล้วตุ๋ยออกมาก็ต้องอยู่ในมุมที่เหมาะสมเออนะนั่นคือเรื่องห้องน้ำแต่ว่าตัวหนึ่งครับเพราะว่าแต่เดิมเนี่ยบ้านมีกี่ห้องนะฮะ
ใช่ครับ ที่เหมาะสมด้วย
บ้านบ้านเดิม
มีมีทั้งหมดเอ่อสามห้องครับอาจารย์ก็คือเป็นบ้านพักอาศัยทั่วไปครับ
สามห้อง ก็ ทั่วไปสองสามห้องนอนสองชั้นแต่ว่าเข้ามาปั๊บโหระเบิดเนี่ยฮะเพราะว่าพื้นที่แบบนี้เนี่ยยังไม่มีเห็นว่าคุณตัวเองเข้ามาต้องปรับโครงสร้างเพื่อให้เกิดพื้นที่โล่งแบบนี้ก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับ ครับใช่ครับ ใช่ครับอาจารย์
อันนี้ยากไหมยังไงแล้วหลายคนอยากจะทำเพราะว่าแต่เดิมเนี่ยแต่เดิมฮะตรงนี้น้องก็บอกว่าเป็นสองชั้นปกติ
ครับ
อันนี้ปรับขึ้นมาให้มีโถงเหมือนกับเข้ามาในโรงแรมสักนิดหนึ่งเนี่ยยากไหม
ครับ ครับ ก็ก็ยากเหมือนกันครับอาจารย์
ทำยังไง ต้องตัดเสาตัดคาน
ก็อาจจะก็คือตัดตัดพวกตรงพื้น้ออกไปครับ
ตัดพื นแต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวไปดูกันเพราะว่าปรับมาเสร็จแล้วเป็นโรงแรมกี่ห้องนะ
เจ็ดค่ะ
โอ้จากสามห้องนอนกลายเป็นเจ็ดห้องนอนพร้อมห้องน้ำด้วย
ครับ พร้อมห้องน้ำด้วยครับ
นะเดี๋ยวไปชมกันครับแต่ว่าเราจะไปชมกันกี่แบบกี่ชุดยังไงครับคุณหลิน
เอ่อวันนี้จะพาไปชมสามห้องค่ะเป็นแบบ
ครับ
deluxe สองห้องนะคะ มีเอ่อ ทวิเอ่อ double bed ห้องหนึ่งค่ะ แล้วก็ twin bed ห้องหนึ่งแล้วก็เป็น senior suite ค่ะ
ครับจากเรื่องราวของสถาปนิกซึ่งดูแลบ้านอนุรักษ์ทำให้เสร็จฝ่ายชายนะฮะทำบ้านตัดโครงสร้างทะลุพื้นเสร็จคราวนี้ฝ่ายหญิงจะพาไปดูความสวยงามของโรงแรมบ้านนพวงศ์กันครับ ครับที่เราก็เดินออกมาจากเรือนใหญ่ของบ้านที่บอกว่าคุณตาคุณยายอยู่หลังนี้
ครับ
ค่ะ
เดินมาก็เป็นส่วนต่อเนื่อง คือห้องที่เราจะไปคือห้องอะไรนะครับ
ห้องมณีสวีทค่ะ
ครับเป็นห้องสวีทที่เรียกว่ามณีมณีสวีทนะครับ
ค่ะชื่อมณีค่ะ
เออแต่ว่าแต่เดิมเนี่ยที่ออกมาข้างนอกเนี่ยเป็นเรือนอะไรครับ
ครับ ครับ เมื่อก่อนตรงนี้ก็จะเป็นครัวกับเป็นห้องเก็บของครับอาจารย์
เออฮะเพราะว่าบอกว่าบ้านโบราณเนี่ย
ครับ
แปดสิบปีที่แล้วเขาไม่เอาครัวไว้ในบ้าน
ใช่ครับอาจารย์
ห้องน้ำก็แยก
แยก
ก็ไม่เกินความสามารถสถาปนิกแต่ว่าเดี๋ยวที่สำคัญครับมีเซอร์ไพรส์ว่าห้องมณีสวีทเนี่ยเข้าไปแล้วจะรู้ว่าบ้านซึ่งกลายเป็นเรือนครัวเดิมเนี่ยกลายเป็นห้องสวีททำได้น่ารักขนาดนี้ไปกันเลยครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
โอ้นี่ก็คือการปรับครัวให้กลายเป็นห้องสวีทอีกทีชื่อมณีสวีทเอาชื่อก่อนชื่อนี่มาจากไหนครับ
ใช่ค่ะ คอนเซปต์ของห้องแต่ละห้องของเราค่ะ จะเป็นเอ่อชื่อมณีนพเก้าค่ะ
อืม
แต่ว่าห้องเรามี
มีอะไรบ้างทำไมต้องนพเก้าเพราะ
ห้องเรามีแค่เจ็ดห้อง
นพวงศ์ป่ะ <laughs> หรือเปล่าอะไรเงี้ย
<laughs>
ก็ก็อาจจะด้วยครับเพราะก็เป็น
นะ มีอะไรบ้างที่เป็นนพเก้าครับ
เอ่อมีมณีค่ะ มีนิล มีไพฑูรย์เพทายค่ะ มีมรกต
อืมอ่ะมาตรงนี้ก่อนเมื่อกี้เราเกริ่นไว้ว่าเราเปลี่ยนจากเรือนครัวเนี่ย
ครับ
ให้มาเป็นห้องสวีทต้องเปลี่ยนอะไรบ้าง
ครับก็เปลี่ยนอ่าในเรื่องของตัวห้องพักก็เราก็ต้องปรับใหม่ทั้งหมดใช่ไหมครับอาจารย์แล้วก็ในเรื่องของเอ่อห้องน้ำก็อย่างที่บอกแล้วก็ทำห้องน้ำใหม่ให้ดูแบบทันสมัยนิดนึงใช่ไหมครับแล้วก็สร้างบรรยากาศให้ความเป็นห้องสวีทก็มีอ่างจากุซซี่ด้วยครับ
อืม โอ้โหนะหลายเรื่องนี้ที่บอกว่าเซอร์ไพรส์เนี่ยเข้ามาเนี่ยเรือนครัวเนี่ยใครจะคิดว่าที่นิดเดียว
ครับ ครับ
มีห้องแล้วก็มีจากุซซี่อยู่ปลายเตียงได้ขนาดนี้ฮะนอกเหนือจากเฟอร์นิเจอร์ครับที่ผมชอบอะสวิตช์ไฟ
ครับ ครับแน่ สวิตช์ไฟครับ
เออยังไงเก็บไว้แล้วมาใช้ได้ยังไงฮะ
ก็สวิตช์ไฟเดิมก็คือจะเป็นสวิตช์ที่เป็นเป็นเหมือนทองเหลืองใช่ไหมฮะอาจารย์แล้วก็อ่าเป็นตุ่มครับโยกขึ้นโยกลงครับ
เป็นตุ่มโยกขึ้นโยกลงแปะแปะแปะเนี่ย
เราก็มีของที่บ้านเดิมก็ใช้ตรงนี้แล้วก็เราก็พยายามจะเอาปรับมาใช้ใหม่ก็คืออาจจะต้องซ่อมแซมนิดนึงเรื่องของไฟแต่ว่าเดี๋ยวไฟมันจะรั่ว
รั่วอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนอกจากตัวสวิตช์ตัวเต้าของมันเนี่ยก็คือการเดินสายแต่ว่าสายเราไม่ได้เดินเปลือยแบบสมัยก่อน
ครับ ครับ ไม่ได้เดินเปลือยใช่ครับ
ซ่อนไว้
ซ่อนซ่อนไว้ในด้านในผนังครับ
ในผนัง อืมนี่คือการจัดการครับอย่างที่บอกว่าเรื่องของวิศวกรรมงานระบบนะวิศวกรรมโครงสร้างจนกระทั่งถึงงานสถาปัตย์แล้วก็มาถึงเรื่องของงานตกแต่งอ่า
ครับ
ทำยังไงถึงจะได้เอาเฟอร์นิเจอร์เก่าดั้งเดิมทั้งหมดเนี่ยมาปรับใช้กับชีวิตของนักท่องเที่ยวซึ่งอาจจะไม่เหมือนเราในสมัยเมื่อแปดสิบปีที่แล้วครับ
ก็ในเรื่องของอาจยกตัวอย่างอย่างเช่นเตียงนี่บังเกอร์อาจจะก็เอาแบบเดิมแล้วก็ไปทำใหม่
อ๋
แต่ว่าเราก็เพื่อใช่ครับเพื่อจะให้ได้ขนาดมาตรฐานของเขาแต่ยังไงก็ยังต้องคงแบบความเป็นแบบเดิมของของสมัยก่อน
ล้อเลียน อ่า แต่เหมือนมากก็คือเตียงซึ่งมีเขาเรียกมีเสาสำหรับกางมุ้งอ่ะแต่ว่าน่าตกใจมากเพราะว่าเฟอร์นิเจอร์เนี่ยลำโพงลำโพงเนี่ยของเก่าหมดเลยใช่ไหมฮะตัวเนี่ยตัว
ใช่เตียงสี่เสา ของเก่าหมดครับ
A เนี่ยโต๊ะสำหรับเขียนหนังสือโคมไฟด้วยไหม
ครับ ครับก็มีแผ่นโคมโคมไฟโคมไฟบางชิ้นครับ
เออ
บางชิ้นครับไม่ของเก่าปนไปปนมา
ปนไปปนมาแล้วพอที่จะกลมกลืนกันนี่คือศิลปะในการ
ครับ
mix and match แต่ว่าเดี๋ยวยังมีอีกสองห้องห้องไหนครับ
ค่ะเป็นห้อง deluxe ค่ะ
จะไปดูห้องอะไรกัน Deluxe
ค่ะ
อ่าชื่อห้องอะไรครับ
มี twin bed กับเอ่อเป็น double bed ค่ะ
ชื่อห้องอะไรเป็นมณีอีกไหม
เป็นค่ะ
อะไรเอ่ย
ชื่อห้องเพทายค่ะ
เพทายครับเดี๋ยวไปชมกันครับ
ค่ะ
คุณตัวคุณหลินครับเข้ามาห้องนี้เนี่ยแต่เดิมก็ไม่ใช่เป็นห้องที่เมื่อกี้บอกว่าเป็นส่วนของชั้นล่างซึ่งอาจจะเป็นโล่งๆเป็นห้องรับแขกใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ เป็นรับแขกครับ
ก็ต้องกั้นห้องขึ้นมา
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เติมห้องน้ำห้องน้ำนี่โครงสร้างเดิมหรือว่าต่อไปใหม่ครับ
เติมห้องน้ำ เอ่อก็เพิ่มเพิ่มออกไปครับอาจารย์
เพราะว่าพูดง่ายๆต้องตุ๋ยออกไปจากตัวบ้านก็จะง่ายขึ้นในเรื่องโครงสร้างแต่ว่าส่วนหนึ่งครับนอกเหนือจากการตกแต่งเครื่องเรือนที่ออกมาแล้วดูร่วมสมัยแบบแปดสิบกว่าปีที่แล้วผนังด้านนี้ฮะ
ครับ ตุ๋ยออกไปนิดนึงครับ ครับ
เนี่ย
ครับครับ
วัสดุที่เลือกใช้ทำไมถึงเลือกเป็นไม้อย่างเงี้ยเป็นโมเสกไม้เนี่ย
อันนี้จริงๆแล้วเป็นเป็นรีไซเคิลของพื้นบ้านครับอาจารย์ครับเพราะว่าเราปรับใสพื้นใหม่จากบ้านเดิมที่
อ๋อครับยังไง
ที่มันผุพัง
พื้นละไม้ของพื้นบ้านเดิมป่ะ
เป็นไม้ของพื้นบ้านเดิมครับอาจารย์
แล้วมันเกินออกมาได้ยังไงอ่ะ
มันก็คือมีบางส่วนที่เหมือนกับผุพังโดนปลวกกินไปบ้างเราก็เปลี่ยนชิ้นใหม่แล้วเราก็เอาไม้ที่เป็นไม้ที่เหลือครับอาจารย์
อ๋อ อืม
มาปรับใส่แล้วเราก็มาทำเป็นผนัง
เข้าใจแล้วผมนึก นึกว่าแบบโบราณทำเกินทำไมเหมือนขนาดนี้คือเราต้องดึงบางแผ่นออกที่
เป็น decorate ใหม่
ใช่ครับอาจารย์ที่เขาเสียครับ
เขาเสีย เราก็อันใหม่มาใส่ไอ้ที่ดึงออกมาเนี่ยก็บางส่วนใช้ได้ก็มาตัด
ใช่ครับ บางส่วนใช้ได้ครับถูกต้องครับอาจารย์
เป็นโมเสกไม้
ค่ะ
ใช่ครับ
อะสวยมากเลยอันนี้เข้าใจนะ
เป็น decorate ใหม่
ครับ
วัสดุยังไงเรื่องถึงกลมกลืนเพราะว่าดูแล้วเนี่ยอย่างเช่นพื้นภายนอกซึ่งเป็นระเบียงไม้หรือว่าพื้นห้องน้ำด้วยซึ่งก็มีกระบ้งกระเบื้องใหม่ๆเนี่ยเลือกยังไงถึงจะกลืนกันกับ บ้านซึ่งมีวัสดุเดิมๆครับ
อืม
โครงสีด้วย
คือด้วยด้วยตัวตอนที่ตอนที่ซ่อมแซมก็จะพยายามจะยึดหลักว่าพยายามจะใช้วัสดุที่เป็น วัสดุจริงๆทั้งหมดเช่นไม้จริงถ้าเป็นพื้นกระเบื้องก็จะเป็นหินจริง
อืม
ก็คือเน้นว่าให้เป็นวัสดุธรรมชาติแล้วก็เรื่องของโทนสีก็พยายามจะ คุมให้อยู่ในโทนที่ไปในทางทิศทางเดียวกันเพื่อจะสร้างบรรยากาศ
อืมก็จะเห็นว่าเพื่อมี มีกระเบื้องพิมพ์ลายก็มีนะ
ใช่
ดูแล้วของใหม่แต่ดูแล้วเป็นเก่าอย่างเงี้ยซึ่งก็โชคดีว่าช่วงนี้ก็มี
เป็นเก่า
ค่ะ
reprint กันมานะแล้วอย่างคุณหลินฮะดูแลไหมฮะเรื่องเตียงต่างๆนี่เตียงใหม่เตียงเก่ายังไงครับ
ครับอาจารย์
เตียงใหม่ค่ะ
แต่ปรับให้เข้ากับไซส์ที่ว่ามาตรฐานการโรงแรม
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าต้องไปเรียนการโรงแรมด้วยใช่ไหมเพราะจบมาทางดีไซน์ทั้งคู่
ค่ะ เรียนค่ะ
อะไรที่ได้ความรู้เพิ่มเติมทางเรื่องการโรงแรมที่จะแนะนำในการที่บางคนอาจจะมีบ้านอย่างเงี้ยแล้วอยากจะปรับเป็นโรงแรม คงไม่ใช่ว่ามีที่นอนแล้วอยู่ได้อะใช่ไหม
<chuckles>
ต้องทำอะไรบ้างไหมเรื่องสำคัญสำคัญ
ก็อาจจะเป็นเรื่องความสะอาดค่ะ แล้วก็เป็นพับเตียงดูรายละเอียดต่างๆค่ะ
เนี่ยช้างม้าอะไรเงี้ย
ทั้งผ้า ผ้าปูที่นอน เอ่อ ผ้าเช็ดตัวใหญ่ แล้วก็ผ้าเช็ดตัวเล็กก็มะ สามารถพับให้ดูน่ารัก เป็นช้างเป็น
ทำให้ลูกค้าเกิดความประทับใจได้
กระต่ายเป็น อะไรอย่างงี้ได้ค่ะ
เออนะสัตว์สัญลักษณ์ของประเทศไทยก็ได้ถามยังไง
ใช่ค่ะ
บางคนก็รู้สึกว่าเป็นผมนะ
ครับ
ขอผืนใหม่เพราะว่าผืนนี้เก็บไว้ดู <laughs> นะแต่ว่าเดี๋ยวมีอีกห้องครับเห็นบอกว่าอยู่อีกเรือนหนึ่งข้างบนเป็นห้องอะไรครับ
ค่ะ เป็นห้องสวีตค่ะ
ครับก็ปรับขึ้นมาจากแต่เดิมชั้นล่างที่ว่าเป็นครัวใช่ไหมแล้วข้างบนแต่เดิมเป็นอะไรอ่ะ
ค่ะ ก็เป็นสทำเป็นสองชั้น
ข้างบนเมื่อก่อนก็จะเป็นเหมือนเป็นเป็นระเบียงเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็มี
อืม ก็ปรับมาใช้พื้นที่ครบพื้นที่หมดทุกอย่างครับเดี๋ยวไปชมอีกห้องหนึ่งครับนี่ก็ขึ้นมาถึงข้างบนของส่วนที่ว่าเรือนครัวเดิมปรับมาเป็นห้องพักได้อีกหนึ่งห้องนะครับ
ก็ปรับมาใช้เป็น ใช่ครับ ครับ ครับอาจารย์
planning เนี่ยคล้ายๆห้องข้างล่างที่เมื่อกี้เราไปดูที่มีตัวจากุซซี่ยื่นออกไปแต่นี่เป็นชั้นบนนะแต่ที่อยากจะพูดคือเรื่องของการนำเฟอร์นิเจอร์เก่ามาใช้
ครับ
อย่างเช่นตู้เนี่ยตู้เก่าดั้งเดิมเลยใช่ไหมครับ
ครับ มีตู้เก่าเลยครับ
พวกนี้ต้องซ่อมทำสีอะไรบ้างไหมฮะหรือยังไง
ก็ซ่อมครับอาจารย์แล้วก็ทำสีใหม่ครับอันนี้ตู้ก็เป็นแบบ
อ่าแต่ว่าแต่โครงเดิมเลย
โครงเดิมเลยครับ
นู่นมากับบ้านเลย
ใช่ครับ
สมัยไหนก็ไม่รู้เห็นแต่เด็กๆครับก็ปรับมาใช้กับตู้เสื้อผ้าแล้วก็เขาเรียกว่า
ครับ
facility แบบที่เป็นโรงแรมมีเซฟ
ใช่ครับมี
มีเซฟ
อะไรใช่ไหม
เซฟ
ค่ะ
ที่ก็ต้องบอกมันก็ต้องมีนะ
ค่ะ
ครับ
มี wardrobe ทั้งหลายพวกนาฬิกานี่เก่าใหม่ยังไงมีทุก
อันนี้เก่า
เก่าค่ะ
ห้องเลย
มีเก่า
โอ้ยระวังดีๆนะเดี๋ยวแอบเอาใส่กระเป๋าไว้เพราะมีทุกห้องเลย
ใช่
เยอะมากนะผมเห็นตั้งทุกมุมเลยบ้านนี้นาฬิกาเยอะ
มี ครับสะสมนาฬิกาคุณตะสะสมกัน
คุณตาชอบเปล่าอะไรเนี่ย ส่วนข้างหลังนี่ครับที่บอกว่าต้องเติมห้องน้ำเพราะว่าแต่เดิมเนี่ยบ้านไทยไม่มีห้องน้ำในห้อง
ครับ ใช่
ผนังเนี่ยผนังใหม่ใช่ไหมครับ
ผนังใหม่ครับ
ค่ะ
แต่ในห้องน้ำที่น่าสนใจคือส่วนอาบน้ำทำไมถึงออกมาเป็นแบบนั้นน่ะน่ารักมากเลย
ก็พยายามทำให้ความรู้สึกแบบไทยผสมความใหม่และเก่ากลมกลืน
ดีไม่มีโอ่งด้วยนะ
อย่าง <laughs> อย่างลงตัวครับอาจารย์เช่นกระเบื้องเพ้นลายครับ
กระเบื้องใหม่แต่ว่าลายเก่า
ลายเก่าครับอาจารย์
ตรงอาบน้ำ shower ชอบพื้นเป็นไม้อะ
ใช่ครับ
ยังไงฮะระบายน้ำกันยังไงครับ
ก็ก็พวกรางระบายน้ำเราก็จะซ่อนไว้ด้านข้างล่างแล้วก็เวลาลูกค้าอาบน้ำก็อาจจะได้
ข้างล่าง
touching ที่แบบว่าเป็น natural touching กับ้ไม้ก็ความรู้สึกก็จะ
เหยียบกับไม นะครับ มีต้นไม้ด้วยแหละแล้วช่องแสงเข้าเนี่ยก็ปรับไปใช้กับบ้านเก่าๆของเราได้นะครับ
มีต้นไม้ด้วย ครับ ครับ
ห้องแค่นี้เองก็มีความสุขจริงบ้านเราต้องการแค่นี้นะ
ครับ
นอนทำงาน
ค่ะ
ดูทีวีอาบน้ำจบแล้ว
ใช
ไม่ต้องใหญ่โตอะไรมีสวนบ้างแค่นั้น
่
ครับ
เองยิ่งมากก็เป็นภาระ
ค่ะ
อันนี้คือการปรับบ้านเดิมของตระกูลนพวงศ์ให้กลายเป็นโรงแรมใหม่โรงแรมนพวงศ์ครับ
ครับ ครับ
นี่ก็คือเบื้องหลังของการเปลี่ยนจากบ้านของตัวเองเลยนะ
ครับ
ทั้งๆที่เป็นสถาปนิกแล้วก็เป็น graphic designer ด้วยเนี่ย แต่ว่าการเปลี่ยนจากการเป็นสถาปนิกกับดีไซเนอร์มาทำโรงแรมมีอะไรที่ต้องแนะนำเพิ่มเติมไหมสำหรับคนที่สนใจเรื่องธุรกิจแบบนี้
ก็อาจจะต้องไปเรียนเพิ่มเติมทางด้าน hospitality management อะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์เรื่องการ
ครับ
operate front office หรือว่าเป็นการเก็บเตียงให้ได้มาตรฐานการพวกเกี่ยวกับเรื่องของมาตรฐานห้องก็
อืม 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 รายละเอียดก็เยอะเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าสำคัญที่สุดส่วนแรกก็คือมาถึงแล้วสถานที่พร้อมแบบนี้
ใช่ครับ ครับ
location ตำแหน่งก็พร้อมแบบนี้นะครับรวมกระทั่งถึงประวัติศาสตร์ของบ้าน
ครับ
แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงทั้งหมดด้วย
ครับ
นี่ก็คือโรงแรมบ้านนพวงศ์ครับ ขอบคุณคุณตัวแล้วก็คุณหลินมากครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
และนี่ก็คือเบื้องหลังความสำเร็จของการปรับเปลี่ยนบ้านนพวงศ์ครับให้กลายเป็นโรงแรมบ้านนพวงศ์ที่สมบูรณ์แบบในเรื่องของประวัติศาสตร์ครับการต่อเติมโครงสร้างการปรับเปลี่ยน facility ต่างๆ อย่างเช่นห้องน้ำและที่สำคัญที่สุดก็คือการใส่ใจหรือ hospitality นั่นเองก็ต้องขอขอบคุณโรงแรมบ้านนพวงศ์ไว้ณที่นี้นะครับถึงช่วงต่อไปแล้วครับช่วงของกบเกิดมากินคือ Food Idea ครับเราจะไปที่ Melo Cafe Shelter One เมนูอะไรต้องตามไปดูในช่วงของ Food Idea ครับ